สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม MickMax007 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมในคลิปผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนในคลิปนะครับ มาครับ ไปรับชมคลิปผมกันเลยละกันครับ มาครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตำแหน่ง support นะครับ ตัวละครที่ผมเล่นก็คือตำแหน่ง ตัวละครที่ผมเล่นก็คือ Cresht นะครับ หรือว่าปลาหมึกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว skin ปลาหมึกด้วยแหละ ไง น่ารักปะล่ะ ปลาหมึกกับน้องหลาม น้องหมึกกับน้องหลาม <laughs> อย่าโมอย่าโมมาอย่าโมอย่าโมโอ้ยโดนละโดนละโอ้โหนบีกับเอลสุดิกา ไหวไหมเนี่ย เมดโอเค เมดสองอยู่ โอ้ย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 มันเล่นกันดีเว้ย โอ้ยมันเล่นกันดีเว้ย เย็นนะเพื่อน ปัด ปัด เพื่อนไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ โอเค เดี๋ยวเรายืนให้ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ยเอาดิ มาแล้ว เมดมาแล้ว กดสปินแล้ว โอเค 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 กดสปินแล้วเพื่อน กลับก่อนนะ ฝากความเสร็จแล้วเหรอ ออกมาดูคลิปด้วย ตีมังกรดีกว่าไหมมาป่า เปิดรอแล้วเนี่ย เล่นไหม โอ้โห เพื่อนไม่มีใครมาเลย ต้องเดินมาออกกรออกมาแล้ว โอเค มันอันตรายจริงๆเลยพุ่มแถวนี้เนี่ย โอเคไม่มี โอ้ย มานี่เพื่อนต่อเพื่อน เพื่อนมันจะตายแล้วเนี่ย เอ้ยสวยจัดอุ้ย โอ้โหแม่งเด้แม่งไม่ปัดเข้ามา จะรู้เลยจะจับเลยอะ มังกรว่ะ เรามีฮิวอยู่ ไปไปไปซะไป เฮ้ย คอมโบสุดเฟี้ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับกำลังไปเพื่อนโอ้เบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบาตรงนั้นอะ เหลือให้เล่นบ้างดิ เหลือให้เล่นบ้างก็ดีนะ <laughs> เล่นคนเดียวหมดเลยไม่ได้อยู่ในไฟเลยเรา เอลสูอยู่นี่เอลสูอยู่นี่ เก็บเลือดมันเลยมันไม่ยอมเก็บก็ ผมไม่เคลียร์คลิปหมดแล้วอ่ะ โอ้เจ็บด้วย ไอ้ลิงมาเพื่อนลิงมามามา เออ มาพร้อมเล่นพร้อมเล่นพร้อมเล่น พร้อมเล่นด้วยจริง โถไม่ด้วย เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ คิวเฉย เอ้า เล่นหน่อยฝากหน่อย สวย มาแล้วเพื่อน สลับกันดีกว่าเรามาสลับเลนกันดีกว่าเพื่อน หาตัวฟาร์มก่อนดิ จริงๆก็อยากออกล้างอะแต่ต้องออกมองเห็นแล้วอะ เร็วสู้เร็วเร็วเร็ว กำลังไปกำลังไป เหยียบแถบให้เดี๋ยวเหยียบแถบให้ เออเอลสูดันบนไปเอลสูดันบนไป เอลสูดันบนไป ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปบอกเลยบอกเลยไม่ให้ไป <laughs> ในป้อมแล้วจ้ากักกักได้ยินเปล่ารู้จักเปล่ากักอะน้อง กักไปดิ อุ้ยกลาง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  เปิดแหวนนำเลยเดี๋ยวเปิดแหวนนำเลย เล่นมันชูก่อนเล่นมันสวยสวย สวยครับออกไกอาร์เลย เล่นได้เล่นได้เดี๋ยวโซนให้ด้วย เออมาดิลิงมาดิลิงก็ลิงดิ ลิงก็ลิงดิลิงก็ลิงดิ บูมันเกิดนะเพื่อน นี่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 บูมันเกิดบูมันเกิดเวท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 เก็บแตกรอเลย อะไรเอลสูเอลสูจะเอาเหรอฮะ จะเอาเหรอเอาดิเอาดิเล่นได้เล่นได้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ใครมาอีกก็เล่นอีกใครมาอีกก็เล่นอีก ลิงลิงจ้าลิงลิงลิงตบอะไร <laughs> เก็บแตกหน่อยเพื่อน ไลออน คลิปหมดว่ะ เย็นเพื่อนคลิปหมดว่ะ เพื่อนไม่ไปตีป้อมมันเหรอ ตีเองก็ได้นี่ นี่ เฮ้ยมีคนตีมังกร มีคนตีมังกรลัดสวยๆไปดิ ไม่ลงจากม้าด้วยครับ ไงลิงลิงบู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  เล่นได้เพื่อนเล่นได้ บนก็สวยอ่ะบนก็สวยอ่ะบอกเลยบนก็สวยอ่ะ เฮ้ยคิวกอดเบาได้เบา เบาได้เบานะคิวกอด <laughs> จะโหดเกินไปละ นี่ นี่ นี่ปัดจะทำเพื่อเราเหรอ ป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงเจ็บมาก เวทให้หมดป่าเปิดไอเอลสุ เอลสุ อยากจะเล่นก็เล่นได้นะอยากจะเล่นก็เล่นได้นะ เล่นได้นะเพื่อนเปิดให้แล้ว เล่นไปคิวก่อนเล่นไปมีฮิวอยู่ แหวนแทบไม่ต้องเปิดแล้วแหวนเนี่ย ปัดให้อยู่ปัดให้อยู่ ดาบเลี้ยวแล้วมึงดาบเลี้ยวแล้วมึง เหลือตัวหนึ่งเอลสุจ๋า
The oceans are my hunting grounds.
เล่นได้นะครับเล่นได้นะครับ อุ้ยโดน สุดไปว่ะลิงอยู่นี่เว้ยเพื่อน นี่แน่โรยออนก็โรยออนดีไอ้ลิงมึงทำอะไรวะไม่ช่วยเพื่อนหน่อยวะลิง ดิ เอาดิเล่นต่อด้วย ตันพิธี โอ้ยป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิง เอาดิเอาดิ เอาดิ <laughs> ตายหมดยกทีม โอเคครับก็จบกันไปกับคลิป ซัพพอร์ตครับหรือว่าวันนี้ผมก็มารีวิว skin ปลาหมึกกับฉลามนะครับน้องหลามกับน้องหมึกนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ